หนังสือหน้าไหนที่จะเปลี่ยนเรา คุณผู้ชมครับ การที่จะเปลี่ยนเราก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็นเรื่องยากจริงๆ ที่จะเปลี่ยนความคิดของตัวเราเอง เรามุ่งหวังอยู่สิ่งเดียวคือการพัฒนาจากหนังสือ แต่เราทุกวันนี้เราไม่เคยอ่านหนังสือกันเลย อ่านน้อยก็อ่าน แต่อ่านมากก็จะทำให้เราได้รู้มากยิ่งขึ้น เห็นไหมล่ะครับ เรื่องราวสองสิ่งนี้มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คุณอ่านทีละน้อยก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่อ่าน แต่คนที่ไม่อ่านก็เหมือนกับคนที่ไม่รู้หนังสือ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ และเรื่องราวนี้ผมจะสาธยายออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังเอาไว้ที่นี้ด้วย หนังสือไม่ใช่ของเล่นๆ ที่เราเอาจะมาพับกระดาษ และปาไปดั่งจรวดที่วนเวียนกันอยู่นั้น ถ้าคุณเห็นหนังสือ ผมได้มีประสบการณ์อยู่ในวันหนึ่ง เพื่อนของผมเอง ชื่ออะไรไม่บอกหรอก เขาได้แอบโทรศัพท์ของคุณครู หนังสือนั้นเขาก็ทำเป็นช่องโทรศัพท์ เพื่อจะได้ยัดโทรศัพท์ลงไป และไม่ให้ครูสังเกตเห็น โอ้โห ความฉลาดของเขา ผมคิดว่าเขาฉลาดมาก แต่เขาก็ทำร้ายหนังสือมากเช่นกัน มันเป็นความพอใจของเขาอะที่เขาจะทำร้ายหนังสือ เราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไร เราก็ไม่กล้าเตือนเขาด้วย เพราะความกลัวที่เราไม่ได้หนังสือ จึงไม่กล้าเตือนคนอื่น เห็นไหมล่ะครับ การเตือนสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นคุณได้นะ ถ้าคุณต้องการเตือนเขาจริงๆ โปรดอย่าเป็นชีวิตแบบผมที่ไม่กล้าเตือนใครเลย แม้ชีวิตตัวเองก็ลดน้อยถอยลงทุกวัน แต่สิ่งสำคัญก็อยากให้มองว่า มันก็เป็นแค่ประสบการณ์ที่เราได้เดินผ่านมา ประสบการณ์ใหม่ ผมก็ได้หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน นั่นก็เป็นประสบการณ์เล่มใหม่แต่ละหน้าของผม ผมเลยภูมิใจว่าที่ผมไม่ได้เตือนเขาวันนั้น เป็นวันที่ผมต้องมาเตือนตัวเองในวันนี้ว่า หนังสือนั้นมีคุณค่า แล้วก็จะมีคุณค่าต่อคนทุกคนบนโลกนี้ต่อไป วันนี้ผมสไตล์แบบแฟ้งค์จิ้นสไตล์ คงขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ